สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ JJ PAPLAY Channel เย้ วันนี้อยากคอนเทนต์ JJ PAPLAY นะจ๊ะกับ Infinity Nikki นะจ๊ะวันนี้มี อัปเดตใหม่เนาะจริงๆอัปเดตตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะแต่ว่า JJ เพิ่งว่างนะคะ JJ ก็เลยเพิ่งทำคลิปวันนี้เนาะขออภัยด้วยนะคะ อาจจะช้าไปสักวันหนึ่งแต่โปรแกรมไม่พลาดแน่นอนนะคะ <laughs> อ่ะเริ่มแรกเลยนะคะน้องอาริสันเรามาเจอน้องอีกแล้วค่ะทุกคน กับ10 โลที่เรารอคอยนะคะอ่ะส่งไปก่อนเลยนะคะของเมื่อวานเนาะ กับของวันนี้นะอ่ะ10 โลแน่นอนนะคะน้องคนนี้มาทีไรก็หรรษา ตลอดนะนี่เห็นไหม2เอ๊ะหรือไม่10อะรอบนี้ไม่10หรอ1รอบนี้แค่5หรอ ไว้ รอบนี้ได้แค่5นะทุกคนรอบนี้น้องงกนะน้องแจกแค่5นะ น้องไม่แจก10นะคะ ว้ายน้องอลิสัน ทำไมรอบนี้หนูแจกแค่5เองอะลูก โอ้โหแม่ผิดหวังในตัวหนูจริงๆแหละ แต่อันนี้มันเป็นแล้วฉันก็กดเข้ากดออกไม่หยุด ออกออกออกลูก นะคะไว้มาใหม่นะคะน้องอลิสันนะคะ เป็นไงทุกคนชุดใหม่ของ JJ สวยไหม ชุดสีแดงแรงฤทธิ์เวอร์ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูของใหม่กันอีกนะคะทุกคนค่ะกดไปที่ตัว K อ่ะก็จะมี กิจใหม่เล็กๆน้อยๆนะคะทุกคนก็คือกิจอันนี้เนาะ นี่อ่ะนี่ไงกิจใหม่นี่เห็นไหม ก็ทำภารกิจตามนี้เนาะ ก็เป็นวันๆเหมือนเดิมนะคะทุกคนก็เป็นเหมือนที่เคยเกมเคยมีมาเนาะ ของรางวัลจะเป็นอะไรมีเพชร80อันนี้เป็นอะไรคะอีก80เป็น160 83 24 84 32 85 40 400 500ได้อีก500เพชรนะคะทุกคนโอ้แล้วก็มีอันนี้นะคะเป็นชุดใหม่นะชุด4ดาวเนาะ ซึ่งเป็น4ดาวที่แบบว่า <laughs> มันโดนนะเธอแล้วก็มีราคารอบใหม่นะคะก็หลักๆก็มีแค่นี้เลยนะคะ นะสำหรับนี่เนาะ แล้วก็สำหรับอันนี้สำหรับคนที่ยังไม่ผ่านนะคะทุกคนไปถ่ายรูปตามนี้แล้วกดอัปโหลดเนาะ รูปนี้ก็คือให้ถ่ายตรงกลางลานนะคะส่วนรูปนี้คือไปถ่ายในกิจกรรมมาเนาะเล่นจบแล้วจะเจอน้องใส่หน้ากากใช่ไหม ก็กดถ่ายรูปมาสักรูปหนึ่งก็จะผ่านกิจกรรมเนาะ ตามนี้นะคะทุกคนค่ะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยอันนี้ผ่านครบแล้ว เดี๋ยวเจ้จะขอ พาไปดูชุดหน่อยแล้วกันเนาะพอชุดใหม่มานะคะ อันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะทุกคนไม่ได้ยาวนะเพราะว่ามัน มีอะไรเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ ชุดนี้เนาะขอดูตัวอย่างชุดเสียหน่อย เพราะเป็นชุดสีแบบดำๆม่วงๆแบบนี้ นะคะ ส่วนตัวไม่ได้ชอบชุดนี้เท่าไหร่นะ เป็นร่าเริงอ่ะร่าเริง แล้วชุดนี้มีเอฟเฟกต์นะเดี๋ยวนี้ชุด4ดาวเอฟเฟกต์มันอลังการจังเลยทุกคนเนี่ย เสกน้องแกะออกมาแล้วมีคาถาอย่างนี้ด้วยแบบมันสวยตรงนี้มันมีคาถานะ <laughs> สาวน้อยเวทมนต์อย่างเราก็ต้องอยากได้คาถาไหมแต่คาถามันอยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อไม่ได้อยู่ในชุดด้วยอยู่ในนี้เหรอ อ้าวในนี้ก็ไม่มีคาถาแฮะ อันนี้เป็น choker เป็นทรงผม แล้วก็กระเป๋า โอ้ อ้าวแล้วคาถามาจากไหนอะ คุณพี่ไม่มีคาถานี่นะ สงสัยคาถาจะเสกออกมาตอนใช้ skill นะ <laughs> ตอนกดเลือกน้องแกะเนาะจะมีคาถาออกมานะก็เป็นชุดน้องแกะน่ารักดีแล้วก็อีกชุดหนึ่งค่ะทุกคน นี่มันเป็นแบบนักเรียนฮอกวอตส์เวอร์เธอดูสิ ใช่ไหม บอกเลยว่าชุดนี้มันจึ้งใจเดี๋ยวดูซิมีอะไรบ้างมีต่างหูที่เป็นฮาลูฮาลา สร้อยร่าเริง แล้วก็กระโปรงเซ็กซี่นะคะ ของแถม ส่วนตัวไม่ค่อยจึ้งเท่าไหร่นะ แต่ชอบชุดทุกคนเดี๋ยวขอดูสีชุดหน่อย นี่ feel แบบฮอกวอตส์ไหมฮอกวอตส์ฮอกใจไหมบ้านฮัฟเฟิลฟัฟ เนี่ย มันโดนนะทุกคนแล้วพอ กด skill ปุ๊บมันก็จะมีแบบตัววงเวทออกมาแบบมันเท่อะ เท่ไหมเอ้ยมันต้องโดนปะ เปิดนี้ก็45โลใช่ไหมอ่ะ45โลนะทุกคนเราจะมาเอา45โลนี้กันนะคะ เจ๊จะเอาชุดนี้เจ๊รู้สึกว่ามันโดนใจก็เลยต้องโดนเสียหน่อย เจ๊คำนวณแล้วแหละว่าเพชรมันน่าจะพอไปถึงชุด5ดาวรอบหน้านะเจ๊ก็เลยเปิดนะคะทุกคนค่ะ อ่ะ10โลได้4ดาว2ชิ้นอยู่ละ อันนี้มันเป็นแบบ ตู้4ดาวเนี่ยมันจะออกง่ายนะ มาแล้ว1ชิ้น จะข้ามเลยแล้วกันนะคะ มาแล้วโอ้ได้3ชิ้นเลยว้าวถือว่าได้กำไรนะคะนี่ได้3ชิ้นเลยเนาะ อ่ะ แต่พวกนี้ก็จริงๆก็ของดีนะคะ แต่เจ๊ว่าถ้าเกิดได้เป็นอีผ้าคลุมอ่ะจะคุ้ม เพราะส่วนผ้าคลุม มันไม่ค่อยมีไงทุกคน ข้ามเลยแล้วกันเนาะ ถ้าได้30โลก็ดีก็ประหยัดดีนะคะ โอ้ได้3เลยทุกคนโอ้ย ถ้าอีกรอบหนึ่งได้เลยนี่คือประหยัดไปได้ตั้ง10กว่าโลเลยนะ อ่ะ ลองดูซิ จะประหยัดไหม ขอออกอีกว้าย อีกอันนึงได้ไหมไม่ได้โอ้ยขาดอันนึง เดี๋ยวเราเปิดทีละโลแล้วกันนะคะทุกคนเพื่อความประหยัดนะคะ อ่ะโอเคได้ครบแล้วทุกคน เรียบร้อยนะคะเราได้ชุดนี้มาแล้วเนาะเจ้ว่าสีดำสวยกว่าสีเหลืองอะเพราะฉะนั้นเจ้ เอาแค่สีนี้แหละนะคะไอ้ แล้วก็ได้ของแถมเนาะแค่32โลเองทุกคนถือว่าคุ้มอยู่นะ โดยส่วนตัวคิดว่าคุ้มอยู่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูเอฟเฟกต์ของชุดนี้กันดีกว่าเนาะเดี๋ยวเจ๊ขอไปเปลี่ยนชุดกันนะคะ เราต้องเปลี่ยนในตัว C นี่ไง อันนี้ชุดสวยใช่ไหมล่ะ อ่ะ มันยังเหลือว่างอีกหนึ่ง เลยลองซิ โปะเข้าไป ต้องกำหนดความสามารถ skill ด้วยอ่ะอันนี้เปลี่ยน เป็น นี่ไงชุดนี้นะจ๊ะ อันนี้คือชุดอะไรอ่ะอ๋ออันนี้ชุดพาเลทแล้วอันนี้ล่ะอันนี้ก็พาเลทเหมือนกัน มีแค่ชุดนี้นะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองมา ใช้เอฟเฟกต์กันนะทุกคนมาแล้วสาวน้อยเวทมนต์ของเราทุกคน มาดูกันดีกว่าว่ามันจะจึ้งแค่ไหนกดใช้ยังไงเอ่ย กดใช้โป๊ะ อ้าวนี่ไงออกมาแล้ว ฟุ๊บ ซูมหน่อยซูมหน่อยวิ่งวิ่งวิ่งอ๋อ อ๋อเป็นไงสาวน้อยเวทมนต์เวอร์ เป็นไงล่ะเอ้ยแล้ว เราอ๋อเราก็อยู่ค้างแบบนี้เลยนึกว่าจะเดินตามหลังมาเอ้ย มันก็ได้อยู่นะทุกคนแล้วก็กด เปลี่ยนชุดใช่ไหมถ่ายรูปได้ใช่ไหมอ่ะอย่าลองเปลี่ยนชุด เป็นไงเอ้ยมันก็จึงอยู
太陽が沈んだね。
่ เป็น feel แบบ background ถ่ายภาพนะได้อยู่เธอ
夜の冒険がもうすぐ始まるよ。
มันก็จึ้งใจอยู่นิดนึงอะนะมันได้ทุกคน เป็นแบบ feel แบบ background ให้ถ่ายรูปได้อะนะคะ อ่ะ อ้าวแล้วทำไมรอบนี้ไม่ออกล่ะ วงเวทไม่ออก เอาใหม่มาแล้วไว้เปิดมาเหมือนวง Doctor Strange อยู่นะ โอเคทุกคน อ่ะประมาณนี้นะจ๊ะและนี่ก็คืออัปเดตขั้นเนาะของ patch นี้นะคะทุกคนยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ JJ ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในอัปเดตครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย